ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีคุณจุฑามาศมารยาทประธานแม่บ้านตำรวจจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจเอกชัชวาลปีทองรองผู้บังคับการคณะกตตรสภ.คูคตได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมตามโครงการขอบคุณตำรวจที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งเป็นนโยบายของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยใช้งบประมาณที่ได้รับจากผบตรดรบุษบาชัยจินดานายกสมาคมแม่บ้านตำรวจผบช.ภาคหนึ่งร่วมกับงบประมาณของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแม่บ้านตำรวจจังหวัดปทุมธานีนำมาหนึ่งจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้งจัดทำเป็นถุงยางชีพร่วมกับถุงยางชีพของเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกถุงนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คูคตและครอบครัวเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ตำรวจและครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตข้าราชการตำรวจสภ.คูคตซึ่งมีความจำเป็นเดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า